สำหรับคนที่เกิดในปีมังกรนะครับต้องบอกว่าปีมังกรเนี่ยเป็นนักษัตรที่เป็นตัวแทนของความยิ่งใหญ่นะครับเป็นสัญลักษณ์ของนักษัตรสวรรค์นะครับหมายถึงพลังอำนาจความเจริญก้าวหน้าครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะปีไหนพศไหน เวลาเราจะเจาะลึกในเรื่องของดวงเนี่ยเราจะดูในเรื่องของระบบธาตุเป็นองค์ประกอบด้วย ในธาตุแรกนั้นนะครับเราจะพูดถึงคนที่เกิดในธาตุไฟก่อนนะครับธาตุไฟนั้นนะครับเป็นธาตุที่มีความเป็นผู้นำช่วงวัยเด็กเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของการแสดงออกขึ้นเวทีไม่ค่อยกลัวคนนะครับ ธาตุที่สองนั้นนะครับผู้ที่เกิดในธาตุดินครับเป็นธาตุที่มีความละเอียดรอบคอบเป็นนักวางแผนนะครับเป็นคนที่มีความทรหดอดทนเนี่ยมากเป็นพิเศษเลยครับและธาตุที่สามนั้นนะครับก็คือผู้ที่เกิดในธาตุลมครับเป็นธาตุแห่งความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะที่โดดเด่นด้วยครับ และสุดท้ายนั้นนะครับก็คือผู้ที่เกิดในธาตุน้ำเป็นธาตุแห่งความอ่อนไหวชอบช่วยเหลือคนปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้เป็นอย่างดีครับสุดท้ายนะครับไม่ว่าจะเกิดในปีอะไรหรือราศีอะไรก็ตามนะครับสิ่งที่สำคัญสุดนั้นนะครับก็คือทำความเข้าใจในตัวลูกของเราครับแล้วก็ส่งเสริมเขานะครับตามความถนัดให้ได้มากที่สุดครับเพื่อเตรียมโภชนาการที่ใช่สำหรับลูกของคุณให้พร้อมในปีมังกร อย่าลืมเลือกนมที่ใช่อย่าง ไฮคิว วัน พลัส ซูเปอร์โกลด์ พลัส ซี แบรนด์อันดับหนึ่งที่แม่ผ่าคลอดเลือกเพื่อให้เขาพร้อมทั้งภูมิต้านทานและสมองแม่ๆคนไหนที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้าไปได้ที่ ไฮแฟมิลี่ ดอท คอม นะครับ ไฮคิว วัน พลัส ซูเปอร์โกลด์ พลัส ซี แบรนด์อันดับหนึ่งที่แม่ผ่าคลอดเลือก